ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ร้าน SuchadaLeather มาแนะนำกระเป๋าทรงนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นลด 20-25% ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ราคา 4,200 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในของกระเป๋ากันนะคะ พอเปิดเข้ามาด้านในของกระเป๋านะคะ จะเจอซิปแบบนี้เลยนะคะ และช่องข้างในของกระเป๋านะคะ ช่องด้านในของกระเป๋านะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ช่องกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะค่ะ ด้านหน้าของกระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องด้านในก็จะใส่ของได้เยอะมากค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ 4,200 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ลด 20-25% เลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจแบบนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0896326198 นะคะ นี่ด้านหลังของกระเป๋านะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ค่ะ มีให้เลือก 3 สีด้วยกันนะคะ สีแทนนะคะ ก็คือสีใบนี้เลยนะคะ สีแทน และก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ด้านหน้าของกระเป๋านะคะ ด้านหน้าของกระเป๋าจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านในก็เหมือนกันนะคะ ช่องด้านในค่ะ ช่องข้างในเลยก็สามารถใส่ของได้เยอะมากค่ะ และอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะคะ ก็คือสีนี้นะคะ สีดำ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจสีไหนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงทางร้านขอฝากสินค้ากับลูกค้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามผลงานของทางร้านได้ตลอดค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทางร้านมาแนะนำสินค้าเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ